ที่รัฐฟลอริดาขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาคลื่นซัดชายฝั่งอย่างรุนแรงค่ะ คลื่นลมแรงพัดเข้าชายฝั่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐโดยคลื่นซัดไปถึงที่จอดรถบริเวณริมชายหาดซึ่งเป็นอิทธิพลจากพายุเฮอริเคนนิโคลซึ่งมีความเร็วลมสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่พัดเข้าใกล้ชายฝั่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่สั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วเพื่อความปลอดภัย โดยในบางพื้นที่มีการประกาศเคอร์ฟิวและอาจจะปิดสะพานหากพิจารณาแล้วว่ามีความเสี่ยงล่าสุดศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐระบุว่าพายุลูกดังกล่าวพัดขึ้นชายฝั่งทางตะวันออกของรัฐฟลอริดาแล้วและอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน เมตาบริษัทแม่ของ Facebook Instagram และ WhatsApp ประกาศปลดพนักงานมากกว่า13%ถือเป็นการปรับลดพนักงานที่มากที่สุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทซึ่งจะส่งผลให้พนักงานกว่า 11,000 คนจากจำนวนพนักงานที่มีอยู่ทั่วโลก 87,000 คนต้องตกงาน พนักงานที่ถูกสั่งปลดจะได้รับเงินชดเชยเป็นค่าจ้าง 16 สัปดาห์และบวกเพิ่มอีก 2 สัปดาห์ต่ออายุปีในการทำงานและเงินชดเชยสำหรับวันหยุดที่ไม่ได้ใช้รวมทั้งจะได้รับประกันสุขภาพครอบครัวเป็นเวลา 6 เดือน ส่วนพนักงานนอกสหรัฐจะได้รับการชดเชยที่คล้ายคลึงกันแต่จะขึ้นอยู่กับกฎหมายการจ้างงานในประเทศนั้นๆด้วย
We're focused on building the
คลิปวิดีโอเผยให้เห็นนาทีที่ไข่4ฟองลอยผ่านพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และตกลงบนพื้นไม่ห่างจากจุดที่พระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางการถวายการต้อนรับของคณะผู้บริหารของเมืองที่ไปรอรับเสด็จบริเวณประตูเมือง มิเคลเกตบาร์ในเมืองยอร์กของอังกฤษ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรีบ นำทางให้สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่าเสด็จออกจากบริเวณดังกล่าว เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นฝีมือของนักศึกษาชายวัย 23 ปีจากมหาวิทยาลัยยอร์กที่ตั้งใจปาไข่ใส่สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 แต่พลาดเป้าก่อนจะถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ ผู้ก่อเหตุตะโกนว่าประเทศนี้สร้างขึ้นมาด้วยเลือดเนื้อของทาสระหว่างที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวท่ามกลางเสียงโห่ร้องของประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จซึ่งพร้อมใจกันตะโกนข้อความสรรเสริญสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 และขอพระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองพระองค์ ขณะที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาการกระทำความผิดเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยต่อสาธารณะกับผู้ก่อเหตุแล้ว